เรากำลังเดินทางกลับ กลับโรงแรม แต่ว่าเราไม่รู้ทางนะคะ เขาบอกว่าให้เราไปทางลัด แต่เราจะรู้ทางลัดหรือเปล่า เราไม่รู้ทางลัดไปโรงแรม คนอิตาลีบอกว่าตรงไปตรงไป ตรงไปแล้วเราต้องไปเลี้ยวทางไหนมาก มากันสองคนกับพ่อใหญ่นะคะ เป็นทริปแรกที่เรามาเที่ยวด้วยกัน That is a fig tree. Yeah, big.
Yeah.
You can see the leaf.
Yeah.
That fig tree. Oh. No, that car go that side. You saw I can hear your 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 phone. I saw I can hear something.
Go, go to the next street up there.
เดินกันไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ อิตาลียามค่ำคืน ภาพที่งดงามมากก็คือ ดูเงียบสงบเงียบสงัด บางบางอาคารก็ยังคงความเก่าแก่ ความเก่าความขลังของอิตาลีนะคะ อ่า ฟุตบาทแทบจะไม่มีให้เราเดินนะคะ กลัวรถมาก รถวิ่งอย่างกับรถซิกแซก รถเยอะมาก
I think this street here, you can go up here.
โอเค นี่เรามาเจอร้าน gift shop เรามาเจอร้านขายของ เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวรถ เลี้ยวรถไปทางไหน ดูความเก่าความขลังเออความเก่าความขลัง ถนนแคบมาก ถนนแคบมากมืดด้วย ดูนะคะ มืดมาก เป็นอะไรที่แบบว่าพ่อใหญ่เดินเร็วๆหน่อยสิ Go hurry up. This is a road that is small. You know we go in the wrong side. Listen. Look.
What?
You see payment there.
Yeah, I go down here.
<laughs> I think yeah. ดูความเก่าความขลังของถนน มีไม้มาวางอยู่บนถนนด้วย เรากำลังเดินไปโรงแรมของเรา โอ้โหสะพาน ความเก่าความขลัง เมืองที่แม่สมศรีอยู่คือเมืองพอมเพ เนปาล ชื่อทางสากลเนปาล
Tuk-tuk there.
เพื่อนๆขาเรามาเจอรถ รถอะไรก็ไม่รู้เก่ามาก Is that work? I can't believe that.
Yeah.
เป็นรถที่แบบว่า ดูเก่าดูขลังมากเพื่อนๆค่ะ รถเก่ามาก ขลังมาก
They keep them there for years, don't they?
Yeah. เรากำเงียบสงบเงียบมาก ถ้าเป็นผู้หญิงไม่กล้าออกมาเดินคนเดียวนะคะ แต่นี่มากับพ่อใหญ่เนาะ แบบเป็นอะไรที่แบบว่า เขาใช้มอเตอร์ไซค์กันเยอะมากนะคะที่นี่ แต่ trouble with um
Eh?
with motorbike a lot. You can see motorbike there down a lot.
Yeah, because I think they're still
เรากำลัง อ่าโรงแรม
they're still got sort of uh,
เราอยู่ข้างหน้า ตรงไหน เนาะ
seriously a little bit.
ว้าว
They're very religious.
นี่เรามาเจอ เป็นศาสนาของเขานะคะ เขาตั้งไว้ตรงประตูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ดูประตูทางเข้าบ้าน เป็นอะไรที่เก่าและขลังมากเพื่อนๆค่ะ คือยังคงความเก่าแก่ยังคงแบบ อ่า เรามาเห็นตอนกลางคืนเนาะ ยังแบบว่าดูขลังๆ ถ้าเรามาเจอแบบตอนกลางวัน จะเป็นแบบไหน คือตัวอาคารบ้านเรือน ยังคงความเก่า ไม่ทาสีด้วยนะคะ ไม่ทาสี ให้เห็นกันแบบสดๆเลย นี่ เห็นกันแบบสดๆเลย นี่โรงแรม Is that hotel? Our hotel there look like.
Somewhere just here, isn't it? It's not far.
ถึงแล้วค่ะ ถึง hotel แล้ว เราจำโรงแรมเราไม่ได้นะคะ <laughs> มีที่จอดรถด้วยข้างล่างนี่ โรงแรมเรามาถึงกันแล้ว เราก็ยังงงๆนะคะว่า เอ๊ะ เราหน้าโรงแรมทางเข้าหรือเปล่า เพราะว่าเราตอนที่เราไปเราออกไปอีกทางหนึ่ง พอตอนเรากลับเรากลับมาอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบดูเงียบๆสงบสงัด นี่นะคะ ค่ำคืนแรกของที่เรามาถึงอิตาลีเนปาล เนปาลหรือว่าพอมเพ yes.
Yeah,
Yeah.
this one.
Yeah, this our hotel. นี่ค่ะ ล็อบบี้ พ่อใหญ่ก็จำทางเข้าไม่ได้นะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เรามาถึงกันแล้ว นี่เพื่อนๆ มีที่นั่งเล่น นี่บ๊อบบี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่สมศรี นี่ทางเข้าโรงแรมนะคะ กระเบื้องเขาแบบว่าลายสวยมาก บ๊อบบี้โรงแรมค่ะ คนเยอะมาก ไม่รู้ว่าเขามีงานอะไรนะคะ คนเยอะมาก <laughs> มีป่าด้วย
Ma questo è proprio il clou della situazione.
พ่อใหญ่ค่อย <laughs> เรามาสั่งดื่มกันที่บ๊อบบี้โรงแรมเลยค่ะ สั่งดื่มไปแล้ว แม่สมศรีสั่ง red wine นะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้จะดื่ม red wine พ่อใหญ่ก็ดื่มเบียร์ค่ะ เรามากันสองคนแล้วก็ enjoy พอกรุบกริบนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่พนักงานมาเสิร์ฟแล้ว มีอันนี้เสิร์ฟมาให้ด้วยนะคะ เหมือนถั่วเฮียนี่ก็ อืม นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ดื่มกันง่ายๆแบบนี้ กินเสร็จก็จะไปนอนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ